จะ
เฮ้ยเขาโหลดอยู่ครับเขา
โหลดช้ามาก
เฮ้ยใครมี
โหลดอยู่ครับ โดโด
ใจวะ
โดด้วย
เฮ้ยผมมีไอเดียครับเราฆ่าอีเจนี่แล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาจะได้เลือดเยอะกว่า
โอเค
เอาฆ่าฉันเหรอ
<laughs> คนละยำ
ทำไมทำ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
โอ้เลือกอย่างเงี้ยผมชอบเลยครับ
ฆ่า เออลุมโซมก่อนทุกคน
กระทืบกระทืบ
ลุม
กระทืบมา
ทำไมต้องรักหนูอย่างนี้
มา มาท้าฟาด
แม่งกูโคตร18 บวกเลยอ่ะตอนนี้กูยิง
คุณม้าทำไมคุณม้าโหดครับ
มึงฟาดมึงก็ฟาดดีๆเดี๋ยวว่าฟาดแล้วโดนกูนี่มันไม่ใช่เรื่องเลย
โอ้ my god เออ
อย่า
ไอเจ็ด
เอาแล้วเก็บ
ปั๊มหัวใจเอาขึ้นมาครับ
ปั๊มดิ
ปั๊มเนี่ย
ผายปอดครับ
เอาดิ
ปั๊มดิ
เอาดิ
เร็วๆอย่าช้า
เอาดิ
เดี๋ยวตายก่อน
ผมรู้ ผมรู้นะคุณคิดอะไรคุณเป้
ปั๊มอะไรอย่างนั้นวะ
ปั๊มดิ
รู้นะ
ไอ้เฮียมันปั๊มยังไงวะอ๋อ
ผมรู้นะคุณคิดอะไรคุณเป้คุณจะยึดยาใช่ไหมล่ะ
โอ้ยจับนมด้วย
<laughs>
แม่งหมาแม่ง ทะลึ่งว่ะ
โอ้ย
ไอ้ม้าไอ้ม้าไอ้ม้า
ลุกขึ้นมาแล้ว
<laughs> กูว่า
ไม่เห็นจะเต็มเลย
ยาของเขาอะโห
ไม่เห็นจะเต็มเลย
คืนก็ไม่ดี
แต่มันก็ เดี๋ยวผมรักษาให้ครับอยู่นิ่งๆนะฮะ
ขอยาด้วย
ไปอย่าพึ่งเลย เพิ่งจะเลือดลดแค่นี้เอง
ไม่เป็นไรครับผมเสียสละให้กุลสตรีเสมอ
ดี
เฮีย
อย่างรอ
เอ
ออก้มาเลยเว้ยแบทแมนอย่างกูแม่งหมดเลย
ย
กูไปแล้ว
หมด
กูเอา
แม่ง
ตั้งแต่แม่งใครคิดแล้วจะฆ่ากูเนี่ย
จบเถอะ
แบบแล้วใครยิงกูอะ
ไอคนช่วยอะไรคิด
ซูเปอร์ฮีโร่นะครับบอกก่อนเลยครับเฮ้ยอย่าเพิ่งไปให้ผู้หญิงดิ แม่งแมนี่
แบทแมนไม่จังไรหมาย
<laughs>
เลือกสกรีนมาได้แม่งเห็นกับตัวใช่ไหม
แบทแมน
โอ้
นี่คือแบทแมนในอุดมคติเลย
ชีวิตนะ
แล้วทำไมต้องตามกูด้วยวะ กูพามาทางตัน
ก็ไม่รู้อะ
ก็คุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไง
เออคุณต้องช่วยโลกไงคุณต้องรู้ว่าทางไหนไปทางไหน
ไปตามคุณม้าไปครับ เขาดีดน่าดูนะ
ดี
คนนี้
ม้าดีดกะโหลก
มาดีดกัน ตบเองใช่ไหมไม่มีใครตบไป
<laughs>
ประมาณนั้นอันนี้ไม่มีอะไรอ่ะมาเก็บของเฉยๆใช่ป่ะ
ได้
อุ้ยอุ้ยข้างนอกข้างนอกอ้า
ไม่มีอะไร วุ้นเยอะมาก
และเจ๊แกก็ไปคนเดียวอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
อีกแล้วไอ้เหี้ยกูเกลียดไฟไป
อืมดีแล้วกูไม่อยู่ในนั้นอ่ะ
ไอ้สัสกูขึ้นกล่องเลย
แล้วกูออกไงครับ โอ้ยโอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
เอา แล้วใครเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้แม่งพากูออก
กีตาร์ไหมคะกีตาร์ไหม
กูจะตาย
กีตาร์
กูยิงแม่งยิงมั่ว
ไหม
โอ้ย
ไหมกีตาร์ไหมกีตาร์ไหม
โอ้ดู
ตายเหี้ยตาย
แม่งแป๊บเดียวเลือดแดงเลย อะไรวะ
แม่งเลือดหายไปไหนหมดวะ
รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะเลือดหายไปไหนกันหมดคะ เห็นไหมบอกแล้วให้อยู่ข้างนอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเสียสละย้ายผู้หญิง
อย่าไปใกล้ต้ามาก
มันไปทางไหนครับ
อ้าว
ครับ
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ทุกคน
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยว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 
ต้อง จำไว้นะครับว่าถ้าโลกของเรามีซอมบี้นะครับเราจะไม่ตายเพราะซอมบี้
ไม่รู้กลับมาทาง ไม่มันต้องเข้าไปในบ้านนั้นแหละมันต้องเข้าไปในบ้านนั้นถูกแล้ว
เราจะตายเพราะคนนะครับ
ใช่เหรอ จะตายเพราะอีแบ็คแมนเนี่ยแหละค่ะ
เชื่อหมอ
เพราะคนเนี่ยร้ายกาจที่สุดนะครับ
เรียน นี่ฮะต้องมากระโดดลงตรงนี้ครับ
ใช่ครับเอาดันกูลงอีก
<laughs> ดันแม่งไม่ตายก่อน
นู่นไงมาแล้วอีกแล้วลอกหนึ่ง
มาเลย มาเลยป้าจอมบูครับ ป้าจอมบู
กีตาร์ไฟอีกแล้วเหรอ
โอ้
เอา
เดี๋ยวแบทแมนยืนดูนะครับ
ใครก็โดนปั้มวะ
ขาเป๋มาแล้วฮะ ขาเป๋มาแล้วครับ
ตอนนี้มีหนูสวยครับขาดีอยู่คนเดียวค่ะ
ขาดี
<chuckles>
โอ้ยตกใจ
หนูขาดีอยู่คนเดียวค่ะ
อ้วนอ้วน
อุ้ย ลืม โอ้โหตกใจหมด
I am Batman
ไออาร์มทำไมกระเพกกันหมดเลยคะเนี่ยแก่กันหมดแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวผมรับ
ไขคอไม่ค่อยดีครับ
ไข่
แขกข้อ
กูเ
คอ
ไม่ค่อยดี
ห็น ไม่ชอบการกดซูมเกมนี้เลยแม่ง ต้องกดเมาส์กลาง
กดเมาส์กลาง
อืม
เอาอีเจนี่ยังไม่ตาย
<chuckles>
อย่านะ
อย่าเลย
<laughs> ผมกลัวแม่งยิงระเบิด
ระเบิด
อ้าว
เอาอะไรวะโดนตบ
จะล้มเลย
<laughs> แล้วเป็นอะไรของเขาวะ
ผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
อยู่ดีง่วงครับ ไขคอไม่ค่อยดีครับ
ใส่ไปเตะ
<chuckles> เร็วคุณลุงรีบๆลุกหน่อย
โอ้ยเหี้ย
ไปไป
อะไรกับกูเนี่ย
ไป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 
<chuckles>
ไขคอ
ไม่โอเคเลย
อ้าวยิงอัด โอ้โหมียาด้วยเยี่ยมไปเลย
เอาติดบันได
โอเคไปบอมอยู่ตรงนี้
ไอ้เฮียตา
ไปกันใช่ไหม
แม่
ไปฝั่งนี้ปะ
เอ้ยชักกี้ชักกี้
งกูยืนพันแผลอยู่แม่งเอาถังแก๊สโยนครับ
ว้าย ว้าย ว้ายมันจะกระโดดขึ้นมาหาหนูอ่ะ
ไอ้สัส
กูโดนเอง
ว้ายว้ายว้าย
กดผิดอีกแล้ว เอาจะเอากระทะ
โอ้ยช่วยด้วยพี่ปัน พี่ปัน
เดี๋ยวผมจะตาย ผมก็โดนอยู่โดนซอมบี้ธรรมดา
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
โถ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 
โอ้ย
เจอกระทะ
โอ้ข้างบนหลังคา ผมแนะนำให้หนี
นี่เลย
หนุ่มด้วยนะพี่นี้ ปาไปตรงไหนอะ ตูม
กลายเป็นโกโก้ครันช์
เกิดเป็นโกโก้ครันชี่
โอเคตีตี
อ๋ออ๋ออ๋ออืมอืม
ตอนไหนมันต้องอยู่นี่
โอ้ยช่วยด้วย
ผู้การอีกแล้ว
ช่วยด้วยมือพันโดนปั้ม
<laughs>
โอ้โห
<chuckles>
พัน
โอเคอะ safe ค่ะผู้การ
กู
นี่ถ้าไม่ได้ผมนี่ตายไปแล้วเนี่ย
โอ้กู
กูเป็นคนยิงไอ้ต้า
พันอะ
คือกูแก่ปางตายขนาดนี้ยังเอากู
เหี้ยอ้วน
เฮ้ยปุ้ม
อีกเหรอเนี่ย
ที่หายแล้ว
อือหือ
ที่หายแล้วกู
ขึ้นมาได้
เต็มหน้ากูเลย
ขึ้นมาได้
ตรงนี้มีของดีครับตรงนี้มีของดีฮะตรง
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฟัน ผู้พันเดินมากูฟันหน้าผู้พัน
โดนลุมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โดนลุมอ่ะ
ตกใจ หน้าเหมือนผีไง
ผมไม่โอเคเลยอ่ะ
ตรงนี้มีเชนซอครับทุกคนอาจจะอยากใช้ก็ได้
ไหนอะพี่ม้า
เชนซอ
มียาไหมอ่ะ
ต้องขึ้นมาข้างบนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไปหาคุณ
ทุกคนยาหมดนะฮะ
มันขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่
ตอนนี้สุขภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ย
มียาผมมียาผมมียา
นะครับ
ผมมียา เนี่ยให้ดูให้ดู
นี่
ยาอะไร
ผม
นี่ไง
เอ้ย
ก็ไม่ให้เหรอแบ็คแมน
ให้ดู
นี่เอา
ให้เถอะ
ก็ถามว่าใครมียาก็ผมมียา
กระสุนอะไรวะ
กระสุนระเบิด
ปะ
ขอยาหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่ให้เว้ย
<laughs> รู้สึก
โอ้
ผู้สูงอายุเขาจะเดินกันอย่างเงี้ยนะฮะ
แบทแมนแม่ง
นั่นดีนะคะ
เราก็ ลุมยิงแบทแมนครับเพื่อขโมยยา
โอ้ขอบคุณค่ะแบ็คแมนหล่อมาก
ให้ดีกว่าให้คุณกันดีกว่า
ไขคอไม่ค่อยดีกินไก่เยอะ
อ้าว ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
คุณกันอยู่แล้ว
ก็ ก่อนที่จะเปิด KFC ขึ้นมานะผมก็ต้องแบบ ต้องชิมไก่ไปเยอะแล้วทำให้
กันด้วย ให้ผู้หญิง
กินไก่เยอะเป็นโรคเกาต์
<laughs>
อุ้ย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 
ผู้หญิงตายไปแล้วดีแล้วครับ
โอ้โหขอบคุณนะคะ
ร่างเปราะบางเกินไม่ดีช่วยอะไรไม่ค่อยได้
ขอบคุณค่ะ
พวกเราจะมาจิ้นกันเอง3 คนนะครับปล่อยให้ผู้หญิงเขาตายไปครับที่จริงผมก็ม
อืมค่ะ ขอบคุณนะคะอืมขอบคุณ
ไปครับ
ี
ค่ะแมนแมนคุยกันครัช
จากที่ การกระทำเมื่อสักครู่นี้ที่ลุมกระทืบผู้หญิงนั้นก็เห็นได้ชัดเจนเลย
<laughs> มาเดี๋ยวลุงช่วยเองหนู
โคตรเกลียด
โอ้ยคุณลุงอ่ะ
<laughs>
คุณลุง
เดี๋ยวลุงช่วยเองหนู
คุณลุงอย่าทำให้หนูมีความหวังและจากไป
หนูคืนนี้
โดดลงท่อ
ลุงทันอะไร
ขอบคุณค่ะคุณลุง
โดดลงท่อไปแล้ว
500 นะครับคืนนี้500นะคุณหนู
500คืออะไรคะตัวลังคอ
โดดลงท่อไปแล้วครับผมเคว้งระเบิดลงไปแล้วครับ
อ้าวอีบ้า
เนี่ยผมรู้ไงผมรู้ว่าพยาบาลคุณกันแล้วคุณกันจะมา
อีบ้า
<laughs> พยาบาลคุณขวัญต่อ
เออ
ไปล่ะ
อ่
แล้ว
เป็น
า
สุดท้ายมึงก็ทำแบบนี้
แผน โอ๊ยไอสัตว์ไอสัตว์ร่วงไอเหี้ย
ดับยังครับไฟดับยังครับ
เฮ้ยคุณต้าจะชอบปืนนี้ครับเนี่ยปืนระเบิดเนี่ย
<laughs>
โอ้เสร็จเลยครับชอบแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยหนูเลยเหรอ
ยิงบวกช่วงพวกเดียวกันเนี่ยแหละครับ
เหี้ย
โอ้
แม่งโคตรมืดอ่ะคุณไปทางไหนครับเนี่ย
เออน่ากลัว
คลิปนี้จะมองเห็นมันเนี่ยตรงนี้จะมองเห็น
เห็นเห็นเห็น
ใครมีอัลฟอร์มาลี
เฮ้ย
เห็นเห็น
นนะครับ
ตรงนี้มันบันไดครับโอ้ยโดนตีหลัง
ต้องเดินมุมๆไว้เผื่อเจอของ
โอเค โอ้ Boomer เล่นกูแล้วไงล่ะ
โอ้อยู่ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน
อุ้ยอุ้ย
ข้างล่างโอ้โหเต็มเลยข้างล่าง
โอ้โหคุณผมโดนอะไรรอบหน้าเลยเนี่ยโอ้โหช่วยผมด้วยดิครับ
โอ้ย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 
โอ้พี่การโดนดึง
โอ้ย
มันต้องมียาเดี๋ยวแถวเนี้ย
โอ้ จะเป็นลม
โอ้ยังโหดอ่ะ
จะเป็นลมครับโอ้โห
ต้องเดินไปให้สุดแมปนะครับ
มีกีตาร์นะครับ
จะปล่อยกูไว้ในที่มืดคนเดียวสิครับ
คุณต้ามาดิ
What the
เอ้า
ไอ
กลัว
ยิงไหมเนี่ย
ระเบิดลุง
ผมมันมาแล้วมันมาแล้วตรงตูดกูกูได้ยินเสียงเอ้ยล่วงไอ้เหี้ย
ไหนครับ
เฮ้ยลุงแกะกล่องดิแกะกล่องเปิดกล่อง
กล่อง
KFC ดิ
ไหนครับ
ไปเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่เขาแจกแล้วแจก KFC
นี่
ยา
ฟรีตลอดปี
KFC โอเคไป
กูเก็บมาเพื่ออะไรเนี่ยฮะกูเก็บมาเพื่ออะไร
ยีตลอดปี
มีนัดเดียวนะ
เฮ้ยเขามีรถที่เป็น alarm อีกแล้วเว้ย
อย่ายิงรถนะอย่ายิงรถนะเว้ย
เอาอีกที
<laughs> แล้วใครเขา
โอ้โหใคร
อ้าว
ยิงวะ
ยิงรถอะ
ขอโทษ
โอ้โห ระเบิดอัดหน้า
ไม่ทันแล้วอ่ะ
เฮ้ย Smoker
เหยียบแม่งเลยแล้วกันเหยียบแม่งเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เหยียบแม่งทุกรถอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงคันเดียวทำไมมันเป็นล้านเหรอวะมันสัญญาณไฟเป็นล้านเหรอ
ไม่ว่าจะเป็น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนดึงอ่ะไม่ใช่โดนดึง
โดนผีเกาะหัว
โดนแจ็คกี้อะโดนผีเกาหัวผีเกาหัว
กูจะฟันม้าแล้วกูนึกว่าเป็นผี
โอ๊ย
เออฟันแล้วทิ้งฟันแล้วทิ้ง
ฟันแล้วทิ้งด้วยนะ
อะไรทิ้ง
โอ๊ยให้เวลากูเปลี่ยนกระสุนก่อนเถอะ
ตีหัวคุณขวัญนะครับ
อื้อหืออื้อหือ
เอาละตอนนี้สภาพของแต่ละคนนะครับ
ไม่ไหวแล้วจ้า
ไม่ไหวแล้วจ้า
Spitter อีกโอ้โห GG จ้า
เหยียบรถกันแบบ <laughs> ไม่
จับ
ถามสุขภาพแต่ละคนเลยนะครับ
เอ๊ะทำไมมันไม
โอ้ยล้มแล้วอ่ะ
่ดับสักทีวะ
รถแม่งโคตรเยอะไม่ต้องกลัวแบบดังทุกคันนะ
โอ้มาโอ้โหแม่งมาอีกละลอก
ไม่ดัง ไม่ดังไม่เสียวเลยครับ
มาเถอะ
ดังอีกคันแล้วครับผมตีเอง
ทำไมคุณทำอย่างนี้
เอ้ยคุณบ้านอยู่แค่ข้างบนนั่นเอง
ต้องไปให้ถึงครับต้องไปให้ถึง
ไปครับโอ้โหเลือดกูเหลือหนึ่งไอ้ที่
ไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
ฝ่าได้ไกลไปให้ถึงฝ่าได้ไกลไปให้ถึง
ถอยแบงให้หมด
ฝ่าได้ไกลไปให้ถึงเร็วเร็ว
ถอยถอยกู
เร็ว
โอ้
ก่อน
เร็ว
ยเฮ้ย
กูก่อน
เฮ้ยอย่าบังดิ
ไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งดักอยู่ข้างบน
เอาตายตาย
กูลงก่อน
เอาไอ้เหี้ย
เอา
เร็วเร็วฝ่าได้ไกลไปให้ถึง
กูก่อนกูก่อน
ฝ่าได้ไกลไปให้ถึง
เออไอ้สอง
กูก่อน
ไปให้แกไปให้ถึง
ตัวนั้นไม่เคย
กูก่อน
เฮ้ย
โอ้โห ไปเดี๋ยวคุณการไปเลยคุณการ
ไม่เอาก็มีคุณแม่อยู่เฮ้ยพยาบาลใจก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะ
ให้ลุงเนี่ยนะครับ เฮ้ยมีพยาบาลอีกอันอยู่ข้างในนั้นเร็ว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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
ผมไม่ทันเลยอะ
อ่า
แล้วผมติดอะไรวะเนี่ย
อะไรวะอุตส่าห์ยิงระเบิดดักหน้า <laughs> นึกว่าจะล้ม
เฮ้ยผม
<laughs> กูจะพันแผลก่อน
แม่ง
เฮ้ยไม่เอาครับผมไม่ยุ่งกับคุณพิเศษ
อ่า
โอเค
<laughs> ผีพิเศษ
ผีพิเศษร้องไห้ครับ
ผีพิเศษ
ผมอยากยุ่งอ่ะผมอยากยุ่งอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาครับ
อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
เอ้ามันก็ตบคนนั้นแหละฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อย
เรียบร้อย
โอ้โห
ปล่อย
ยังโหดอ่ะ
ให้เขาโดนไปก่อน
ใครยิงคนนั้นก็โดนตบนะฮะ ยิงตูด
มันดี
ยิงตูดด้วย
ยิงตูดป่ะโอ้โหเลือด
ไป
โอ้โหกระสุนเหลือสองนัดกลับไปเปลี่ยนปืนก่อน
อืม
แล้วเมื่อไหร่เราจะจบวะเนี่ย
จริงๆไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยเนี่ย
เออ
โอ้โหขอไม่ไฟแล้วกันค่ะ
คือมึงยิงแม่นมากอะเลือกไรเฟิลมา Charger
เฮ้ย
เราจะอะ
ไรเฟิลเขามีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้ โหช่วยทีหน้ากูแหกเลย
<laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีอะไรเดี๋ยวผมช่วยครับผมสนับสนุนดีมาก
แมนแมนคุยกันครัช
โอเคครับ มันก็ตาม feel นะครับเกมนี้ มันต้องเล่นกันแบบโหดๆครับ
มันอย่างเดียวอ่ะ
hardcore กันเลยทีเดียวบู๊กันไปเลย
อืม
ไอ้ตรงนี้มียาเฮียแบทแมนแม่งโดอย่างไวอ่ะ
<laughs>
<laughs>
แบทแมนไม่แคร์สื่อ
แหมเรื่องอยู่เรื่องยาเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ขอยาหน่อย
<laughs>
เรื่องจังไรไว้ใจมึงเลย
<laughs>
เรื่องสมุนไพรเลยนะ
ขอยาหนูหน่อย โอ้ยหนูโดนดึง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 
โดนดึงอีกแล้ว
ไปคุณเธอ
นี่มีไรเฟิลก็ดีอย่างเงี้ยนะฮะ
ยังไม่ตายไอ้เหี้ย
จะตายตรงนี้แหละโอเค
<laughs> แล้วใครเขาดาว
จะตายตรงนี้
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตรงนั้นวะ
หนูขอลาโลกนี้ไปก่อน
เอาละ
ไป
หนูขอลาโลกนี้ไปก่อนนะคะ
ช่วยเขาดิ
โอ้โห
ช่วยเดี๋ยวครับ
อืม
ลุกขึ้นมาเจ๊
ฮะ
โอ้ จะตายละ
โอ้ยเจ็บคอ
ช่วยครับผมช่วยครับ
อ๋อ
บุรุษ
<coughs> โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็อาการเป็นหวัดนะขั้นรุนแรงเลยเนี่ย โอ้ย โอเคโอเค
ไปทางไหนอ่ะ
โอเคไปบอมยาอีกแล้วโดโดโด
เหี้ยไม่ทันในสัตว์ไอ้กูเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย
โดอย่างเร็ว เสียใจด้วยนะแค
ไม่งั้น โอ้ไม่งั้นผมไม่ช่วยคุณขวัญแล้วครับ
ช เสียใจด้วยนะเฮ้ยฮันเตอร์
เตอร์เตอร์
อุ้ย
โอ้ยชิบหาย แม่งจ้องกูคนบาปนะคนบาปหนา
ช่วยครับ
เป็นบาปนะ
นี่แหละมันเหมาะกับสถานที่ที่คุณจะต้องอยู่นั่นแหละฮะ
ทำเขาไปเยอะฮะ
ที่นี่คือหลุมศพแห่ง ป่าปิรันยา
ตบกูกันนะ
เอ๊ะ
โอ้
ใครยืนอยู่ข้างหน้าโดนหมดเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับระเบิดนะฮะ
แต่ผมจะ
ไอ้ปืนนี้มันต้องคอมโบไอ้นี่นี่หว่าระเบิด
เอ้ยระวังแท้ง
พิษอะ ระเบิดพิษอะ ไหนวะ
โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตายแล้วเหรอไม่ถึง
โอ้โดน
เฮ้ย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 
กูนึกว่ากูโดน
มาตัวตั้ง
ล่าง
โอ้กูนึกว่ากูโดนแล้วที่จริงอะ
โอ้ โอ้ my god
มาโดนแตก
ยิงเป้าครับนี่ เขาบอกเจอซอมบี้ให้ยิงที่หัวครับผมยิงที่หัวโคะเขาอะ
แม่งไม่ต้องเล็งเลย
หัว กู
ไปจะเล็งได้เฮียซอมบี้เกมนี้
ซอมบี้เกมนี้วิ่งเร็วมากจริงๆมันจะยิงแบบเล็งไม่ได้จริงๆ
เออแม่งโคตรดิฟอะ แว้นไปไหนก็ไม่รู้
ที่ยา
ใช่
คือบนหน้าจอผมนะครับเขาบอกให้พยาบาลให้คุณขวัญตลอดเลยครับ
<laughs>
แต่เราก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ครับผมจะทำไม่เห็นเลย
เอ้า ทำไมทำกับหนูอย่างนี้อ่ะ
อืม
โหลุงแก่ๆเราต้องเก็บไว้ใช้กับตัวเองไงครับ
ลุงแก่
ลุงต้องให้เด็กดีแล้วลุงอะ
ทาง
เนี่ย
ต้องตายไปซะ
ทาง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 แข็ง
นะฮะ ออกแล้ว
แข็งทางเทง
โอ๊ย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 
เอ้ยโอ้โหโชคดีไป
อย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนู
โชคดีไปเอ้ยอย่ายุ่งกับกู
อย่ามายุ่งกับหนู
อย่ามายุ่งกับกูไกลไกลไกล
เออ
ไก่ไก่ไก่
ตายยังวะ
โอ้ฝั่งนู้นเขาร้อนแรงกันเหลือ เกิน
What the
ลุกยิงมั่วมาแล้ว
เฮ้ยแล้วแม่งเอามาอัดในตู้กู
<laughs> เรียบร้อย
โอ้ my god
โอ้นี่ผมช่วยเลยนะเนี่ยผมยิงระเบิดอัดเข้ามาเนี่ย
คุณลงของมึงเนี่ยแหละ
<laughs> ไม่งั้นไม่ตายหรอกครับถ้าผมไม่ยิงระเบิดไหนเข้ามาเลย
น่าสงสารเนี่ย
ก็เป็นผู้พันคนเดียวที่มียานะครับแต่ก็วิ่งวิ่งเล่น
วิ่งเล่น
ไอ้เหี้ยผู้พันโอ้ยเหี้ยโดน
โอ้อย่ายิงหนูสิ
<laughs> โดนคุณขวัญเต็มหน้าเลย
<laughs> เอ้ยทำไมด่านนี้มันยาวจังวะเฮ้ยคุณผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ยิงหนูทำไมเนี่ย
ทางเข้าครับเข้าไปก่อนครับ
เราก็ต้องกำจัดจุดอ่อนครับใครที่เลือดน้อยที่สุดครับมาประหารซะโดยดีฮะ
กำจัดจุดอ่อนครับ
อ้าวไม่ก็หนูอีกแล้วเหรอ
เอานะครับ
กูสินะ
สวัสดีครับ
เอา
เปิดประตูให้หน่อย
ยินดี
เอาช่วยกูด้วย
ไปแล้ว
นี่ต้อนรับ
ช่วย
เฮ้ย
เข้าสู่
ผมด้วยครับ
เปิดประตูให้ก่อน
รายการ
ช่วยผมด้วย
The Wisket Link <laughs> ก็ยังไม่ช่วยอีกเหรอ
อ้าวอยู่ ไหน
โอ้โห
อ้าว
โอ้เขานางงามใจดีอะนางฟ้ามาเกิดเนี่ยโอ้โหคนเนี้ยเออแม่งสุดยอดเลยครับเออ
เออเป็นคนดีนะ ไปเร็ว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  เออเต็มเต็มหน้าเลย
ไปครับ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 
อย่าปิดประตูใส่หน้ากูสิ
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับ เข้ามาเลยครับก่อนครับ
ไปครับ ไปครับไปครับเร็วดิ
เปิดประตูดิ
เฮ้ยใครจะเปิดกันแน่เนี่ยเอาเร็ว
กูยังไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ย
เข้ามา
โอ้ย
ดีมากครับผมได้ยา 2 อันมัวแต่เล่นกันไปนะครับ
บ้าตาย
โอ้ยเหนื่อยที่เบ่ง
เออ
<laughs> มัวแต่เล่นกันไปครับได้ยา2 อัน
ผมเข้ามาก่อนแล้วฮะโอ้โหแล้วกูปาแท้งไป 2,500 คนอื่นแม่ง
ก็ดี คนมาช่วยเขาอุตส่าห์มาช่วย
ดูเห็นจะ
พอช่วยเสร็จพอลุกได้กูวิ่งเข้าเลย <laughs> ไม่สนใครทั้งนั้น ซูเปอร์ฮีโร่จริงๆครับ
นี่ครับเห็นจากสกอร์นี่เราจะรู้เลยว่าใครช่วยใครไม่ช่วยใครครับ ดูวิทย์เถอะครับผมไม่ยิงอะคุณต้านี่ไม่ยิงเลย โอเคต่อไปด่านสุดท้ายใช่ไหมครับ
ไปรอดไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ผมอัดไปคลิปผมเฟลนี่ผมเครียดเลยนะ
ใครเอ้ยเขามาขอมือแฟนๆครับโอ้โห
เอาไปครับแจกลายเซ็นแจกลายเซ็น
อะไรวะกูยังโหลดไม่เสร็จเลยแม่งมาแจกเลยทรงเลยเซ็นเลยกัน
แจกลายเซ็น